อัปเดตเนื้อหาของโปเกมอนโกในเดือนกรกฎาคมปี สองพันยี่สิบสี่ กัน ซึ่งยังอยู่ในซีซั่นใต้ฟ้าผืนเดียวกัน โดยในเดือนนี้มีโปเกมอนที่เปิดตัวมากมาย และยังมีสีแตกต่างที่ปรากฏตัวครั้งแรกในเดือนนี้อีกด้วย โดยการตีบอส ห้า ดาว ก็พา Ultra Beast กันมาเป็นขโยง เริ่มจากวันที่ แปด ที่จะมีเจ้าอาคุจิคิง พอวันที่ เก้า เปลี่ยนเป็นอุซิรอย วันที่ สิบ เปลี่ยนเป็นเทคคากุยะ และคามิสุรุกิ และแน่นอน สอง ตัวนี้ขึ้นกันคนละซีกโลก โดยในไทยจะได้ตีเป็นคามิสุรุกิ พอวันที่ สิบเอ็ด จะเป็นเจ้าซินเดะซินเดะและสุกะโดง โดยในไทยจะเป็นเจ้าซินเดะซินเดะซีกโลกตะวันออกนั่นเอง วันที่ สิบสอง จะเป็นเจ้ามัชชิบูน เฟโรเช่ และเดนโจมุคุ ซึ่งแบ่งเป็น สาม โซนทวีปให้ได้ตีกัน และทั้ง สาม ตัวนี้ยังมีการเปิดตัวสีแตกต่างครั้งแรกในเดือนนี้อีกด้วย โดยในไทยอยู่ในทวีปเอเชียแปซิฟิกก็จะได้ตีเจ้าเดนจูโมคุ และวันที่ สิบห้า จะเป็นเจ้าฟรีเซอร์ จนถึงวันที่ ยี่สิบสาม จะเป็นเจ้าทอร์นาดอสฟอร์มอวตาร ในการตีบอส ห้า ดาว ถ้าเพื่อนๆคนไหนไม่ได้อยู่ในโซนของโปเกมอนตัวนั้นๆ ก็สามารถใช้บัตรตีไกลแล้วให้เพื่อนจากต่างประเทศชวนมาตีได้นะ ในเดือนนี้ยังมีโปเกมอนโกเฟส สองพันยี่สิบสี่ ที่จัดขึ้นทั่วโลก โดยจะมีบอส ห้า ดาว ปรากฏตัวตั้งแต่เวลา สิบ โมงจนถึง หก โมง ซึ่งในวันที่ สิบสาม วันที่ หนึ่ง ของโกเฟส ก็จะมีเจ้าอัลตร้าบีอุซุรอย มาชิบูน เฟโรเช่ เดนจูโมคุ เทคคากุยะ คามิสุรุกิ อคุจิคิง เนคอสมา ซินเดะซินเดะ และสุกาโดง โดยทั้ง สิบ ตัวนี้สามารถเกิดได้ทั่วโลกเลย ไม่แบ่งทวีปหรือแบ่งซีกโลกอีกแล้ว และวันที่ สอง สิบสี่ กรกฎาคม จะได้พบกับเนคอสมาปีกแห่งรุ่งอรุณ และเนคอสมาแผงคอแห่งสนธยา โดยเพื่อนๆ จะมีโอกาสจับเนคอสมาในร่างปกติ หลังจากเอาชนะเนคอสมาสองฟอร์มนี้ในการตีบอส ซึ่งพิเศษสุดๆเหล่า Ultra Beast และเนคอสมาที่ถูกจับตั้งแต่วันที่ แปด ถึง สิบห้า กรกฎาคม อาจได้รับพื้นหลังพิเศษที่ได้รับแรงบันดาลใจจากอัลต้าโฮหากเพื่อนๆโชคดีนะ การตีบอสเมกาในเดือนนี้ตั้งแต่วันที่ แปด ถึงวันที่ ยี่สิบสาม กรกฎาคม จะเป็นเมกาลากุลาพอวันที่ ยี่สิบสาม ถึง สาม สิงหาคม จะเป็นเมกาบอสโกโดราตีบอสชาโดเมื่อไลโคมาในเดือนมิถุนายน ดังนั้นเดือนกรกฎาคมก็จะเป็นเอนเต้ชาโดนั่นเอง โดยจะปรากฏตัวทุกๆสุดสัปดาห์หรือเสาร์อาทิตย์ของเดือนกรกฎาคมนะ และอีเวนต์มากมายในเดือนนี้ ซึ่งส่วนใหญ่จะเป็นอีเวนต์ที่เกี่ยวกับการปลดล็อก Ultra ถึง สาม ส่วนกันเลยทีเดียว และยังมีอีเวนต์อื่นๆอีกมากมาย ซึ่งในเดือนกรกฎาคม ชั่วโมงตีบอสเขาไม่ได้มีแค่วันพุธนะ เพราะว่าเหล่า Ultra Beast ที่ขึ้นกันเกือบทุกวันนั้น ถ้าน้องขึ้นในวันไหน เวลา หกโมงเย็นจนถึงหนึ่งทุ่ม น้องก็จะมาเป็นชั่วโมงตีบอสในวันนั้นๆด้วย ส่วนโปเกมอนตัวอื่นๆก็ยังขึ้นวันพุธตามปกตินะ ชั่วโมงสปอตไลท์พบกับโปเกมอนสุดน่ารักที่จะมาเป็นสปอตไลท์ในธรรมชาติ ให้เราได้จับกันตั้งแต่เวลา หกโมงเย็นจนถึง หนึ่งทุ่มของวันอังคารทุกสัปดาห์ โดยในวันอังคารที่ สอง กรกฎาคม พบกับพิกาชูสวมหมวกเค้กจากอีเวนต์โปเกมอนโกครบรอบ แปด ปีนั่นเอง อังคารถัดไปจะเป็นทามะซาราชิ อังคารถัดไปเป็นคาเมเทเท อังคารถัดไปเป็นดิกด้าร่างปกติและดิกด้าร่างอโลล่า และอังคารสุดท้ายของเดือนจะเป็นโทเกเดมารุ เรียกได้ว่าเป็นเดือนที่อัดแน่นไปด้วยอีเวนต์จริงๆ เพื่อนๆคนไหนไม่อยากพลาดก็เซฟรูปเนื้อหาของเดือนกรกฎาคมไว้ ได้จากเพจของ Pokemon Go Thailand ได้เลย ขอให้ทุกคนโชคดีในเดือนแห่ง Pokemon Go Fest ปี สองพันยี่สิบสี่ นี้กันนะ